สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาดูความน่าฮักของอันนี้เขาชื่อว่า คูณนะครับคูณ มีแต่สิ่งดีๆมีแต่เพิ่มคูณเป็นคูณคูณหลายๆเท่า เพิ่งจะได้เห็นนี่แหละครับเขาจริงๆแล้วเขาต้องนอนแล้วเขานอนแล้ว อันนี้เขาก็ท่านได้เขานอนนะครับผม เบิ่งหน้าตาดู หัว คน คน บ่ปากบ่เว้าเลยคน นี่หยัง หืม หยัง อืมนอนจ้ะ มันง่วง ง่วงหลาย เออเออง่วงง่วง เฮากะมาคิดคำนวณ นะ ผู้ใดนี่ผู้ นอนกันเบิดแล้วง่วงแล้วไปหา ไปหาน้อง น้องเขา นี่ ไอ้ขี้ดื้อทั้งนี่ขี้ดื้อนั่งอยู่นี่ ว่ามีไผป่าน ดื้อหลาย มามาอยู่กับคูณ กันจักหน่อยกันครับ มาส่งคูณเขานอน มื้อนี้เอาสี คูณนี่แหละครับ มาพูดคุยถึงตัวเลขกันจักหน่อยก่อนครับ อันดับแรกอะผลของฮานอยพิเศษก็จะเป็น สองหนึ่งศูนย์เมื่อวานเฮาให้เด่นเป็นเจ็ดรองเป็นศูนย์เนาะ ศูนย์นี่มาหมดสามน้อยเลยเด้อครับ พิเศษสองหนึ่งศูนย์ลางแปดสี่ของเฮาเข่าแปดสี่อยู่เด้อครับ ส่วนฮานอยธรรมดาเก้า ฮานอยธรรมดาออกหกห้าเก้าลางออกแปดศูนย์ แปดศูนย์มันเป็น วี ไอ พี หมู่บ้านนี่ ก็มาออก ฮานอยธรรมดาเนาะโอ้โหสุดยอดอ่ะ มันกระเจาะบ่ได้มาศูนย์นี่สามโตเฮาเจาะไว้สี่โตบอกเขาจักโตเด้อพี่น้องเด้อ วี ไอ พี ออกเก้าสองศูนย์ลาวสี่หนึ่ง บัดเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานก่อน ให้ศูนย์สองมาออกมือนี่เนาะศูนย์หนึ่งก็คือกัน สลับกันไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาตัวเลขหลุดนะครับผม กับ มาส่งกำลังแรงใจเติบตัวเลขข้างช่องเฮาคือเก่าแล้วครับผมแนวทางเนาะครับ แนวทางตัวเลือก มา เอาไปยี่กีก่อนเลยยี่กีกับหวยหุ่นมืออื่นวันพุธ วันพุธที่ยี่สิบหกสิงหา ยี่กีกับหุ่นเอาไปเลยครับสี่กับเก่าเด้อ สองตัวคือให้สี่กับเก่าครับ วิ่งลูดตัวใดจัดไปครับ หวยหุ่นมืออื่นกับยี่กีสี่กับเก่าครับ มือ ว่านเฮาให้ไว้ สามกับ สามกับแปดกับไปยาวเนาะยาวมาหด น้อยพุ่นละครับโอ้ย ส่วนห้าน้อยเฮาก็ได้คำนวณไว้ให้แล้วล่ะครับผม ห้าน้อยของเฮา มื้ออื่นวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันพุธเด้อวันพุธครับวันพระพร้อม เฮาก็เลยให้เลข เด่นเป็นสี่เฮ็ดได้มื้ออื่นกับ เด่นเป็นสี่รองเป็นเก้า พักหลังๆนี้ ตัวเด่น มันจะบ่ค่อยมามาเข้าแต่ตัวรองตลอดเลยครับ เด่นเป็นสี่รองเป็นเก้า ให้ตัวเน้นตัวแดงให้สี่ศูนย์กับสี่สองเด้อครับ พวด หาวง่วงนอนเหรอลูก เด่นเป็นสี่รองเป็นเก้า เอาตัวเน้นตัวแดงให้สี่ศูนย์กับสี่สอง สี่จับคู่มากก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม ให้ตัวกันของสี่ให้ สองสามกับ เจ็ดสามนะครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับทวน สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สาม ตัวกันก็จะเป็น สองสาม กับ เจ็ดสามนี่แหละครับ แนวทางมืออื่นสามน้อยห้าน้อยพิเศษ วี พี ห้าน้อยธรรมดาถ้าแม่นเขารอบแรกๆแล้วก็หยุดครับพ่อครับ สำหรับแนวทางของทางช่องเฮาให้หยุดพ่อบ่ต้องเล่นหลายน้อยบ่ต้อง ถ้าเขาเราก็หยุด เนาะ มา ต่อกันไปเลยครับ ต่อกัน เก้าบัดนี้ เก้าจับคู่มากก็จะมี เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ตัวกันของเก่าก็ให้ สองห้าครับ สองห้า ไปไหนลูก ปวด ไปแอบ ซุ่มมองเบิง หน้าบ้าน เปลี่ยนโลเคชั่นพุ่นนะ มาทวนทวนของเก้ากันอีกว่าครับรอบหนึ่งเนาะ เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด กับตัวกันให้สองหาครับตามสองหา มักหลายบ่มาจักเถื่อ มา แนวทางจับสามตัวกันจักหน่อยก่อนครับ จับสามตัวกันจักหน่อย สามตัวให้ ห้าสี่ศูนย์ เก้าสี่สอง ห้าเจ็ดสาม ไอ้ตัวหนึ่งครับมีสี่ตัวเนาะ ห้าสี่สอง นี่แหละครับผมแนวทางของทั้งช่องเฮา เฮาก็ได้คำนวณคิดมาให้แล้วครับ ฝากติดตามเบิ่งกันไปนะครับผมเนาะแนวทาง มียี่กีมีหุ่นให้เนาะตัวเด่นไปครับ ถ้า หวยห้าน้อยมันหลุดเขาก็เปลี่ยนไปเล่นยี่กีก็ได้เด้อครับ จ่ายเท่ากันนะเนาะคิดว่าได้เท่ากัน เลขก็ต้องมีเขามีรุดฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆฝากให้กำลังใจถ้าผู้ใดมักเออในตัวเลขอยู่กะกดไลค์กดไลค์ให้นำเด้อครับผมกดไลค์คอมเมนต์หรือว่า เขามารับชมกะขอบคุณหลายๆล่ะครับผม อันนี้มาส่งตัวเลขกันก่อนนอน ที่มีคอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ลงท้ายหน้าตา คือคือว่าบางที่มันเมื่อยมันเพลียหลายนะครับตั้งก็คือว่าบางที่หน้าตาก็ทันได้อาบน้ำบ่ทันได้ เพิ่งจะฟื้นตื่นขึ้นมาเนี่ยครับ มันหน้าตาก็บ่ทันได้อาบน้ำอาบทา มันอาจจะแบบไปนั่งเว้าง่วงเงียง่วงเงียอยู่เอาแบบว่าเดี๋ยวจะ ถ้าแม่นมีโอกาสก็คือว่า เฮาก็จะเฮ็ดเต็มๆในรูปแบบที่ว่าเฮา บัดเทื่อมันได้ออกจากงานนะครับผมเนาะเฮาบัดเทื่อโรงงานก็เมื่อยก็หยังเดี๋ยวก็ลองเบิ่งรอติดตามเบิ่งอีกเดือนนึงนะครับผม เดี๋ยวได้เฮ็ดจริงจังก็จะได้เจอหน้าจอกันตลอด บ่ได้ บ่ได้ถ่ายแบบนี้ครับอาจจะได้เจอออกออกกล้องตลอดนะครับถ้า ถ้าได้ลงคลิปประจำประจำแล้วนะถ้าว่าเฮาได้ ได้ออกจากงานแล้วนะพูดถึงอันนี้เว้ากันไว้ก่อนเด้อครับ ต้องรอติดตามเบิ่งอีกหนึ่งเดือนนะครับผม อันนี้ก็มาเบิ่ง กับอยู่กับ ส่งท้ายด้วย น้องคูณ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆ